อุ้ยดาวหนึ่งมาดิ โอ้ยอะไรอ่ะไม่ดาว แดง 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 เราต้องเล่นแบบใจเย็นแดงมา แดง แดง มา ใจเย็นเฮีย นั่น ดาวสอง หมด โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ วันนี้พี่ก็จะมาหนึ่งสี่กับแชทโลกนะครับก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอบอกกันเลยนะครับว่าที่พี่หายไปนานไม่ได้หายไปไหนนะครับพอดีว่า พัดลมคอมมันพังนะพี่ก็เลยไม่ได้ stream ใน YouTube เลยก็เดี๋ยวรอไปซ่อมก่อนนะครับก็ ถ้าซ่อมแล้วก็น่าจะกลับมา stream เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่รู้วันไหนนะคนดูก็จะเป็นไงนั้นก็รบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่กดแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับซึ่งบอกเลยว่าพี่เพิ่งกลับมาเล่นไฮวันแรกปะไปดูกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูมาเกมแรกที่กลับมาเล่นไฮไลท์ด้วยเนี่ยกลับมา run YouTube แล้วก็มาหนึ่งสี่เลยไงดูกันนะครับว่าพี่จะยิงได้กี่หัวดูดี เฮ้ยเราเล่นไม่เป็นด้วย ไหวไหมมัน ฮึบ ฮึบ ฮะ อุ้ยโดนเลยมาว่ามันตึงว่ะตึงใช้ได้เลยนะตอนมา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 ขอวอร์มก่อนสักตาสองตานะคนให้มันแบบเข้าไม้เข้ามืออย่างเงี้ย เอามันไปไหน โอ้โหมันอ้อมหลัง อะฮะ โอ้ ได้หัวหนึ่ง น่าจะโดนอีกตัวโอ้ทำได้ไงวะใครอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์เม้นบอกกันได้นะครับคนดู ก็ถ้าพี่ทำได้เดี๋ยวพี่ไปทำให้ดูนะครับส่วนใครอยากให้พี่เล่น Roblox map ไหนก็ บอกได้นะครับพี่ยังอยากเล่น Roblox อยู่เลยติดช่วงนี้ติด Roblox มาก ไอ map อะไรวะ แบบ เฮ้ยไม่โดน เอ้าเฮ้ยโอ้อะไรวะบ้าไปหลอกเลยอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วก็คือพี่จะบอกว่าช่วงนี้พี่ติด Roblox map ไอเนี่ย ที่มันฟักไข่อ่ะคนดูมันคือ map อะไรอ่ะ map สวนสัตว์อ่ะ เออคือติดมากเลย ก็ใครอยากแนะนำ map อะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับเดี๋ยว ถ้ามันน่าเล่นเดี๋ยวพี่เอามาทำคลิปเล่นให้ดูนะครับ ทำไมมันมีแต่เก่งๆเลยว่าเดี๋ยวนี้ คนเล่นไทยอ่ะ เฮ้ย ไม่ดาวพอดี โอ้ ดูมันยืนรอดี โอ้โห ออกทางไหนก็โดนอ่ะ ดูมันยืนรอเดินรอกันดี แดง อ่ะ หนึ่งหัวแล้ว เอาใครชุบวะ เอามันไม่ได้ชุบนี่วะ แดง แดง บักนี่มันออก ฮะ หมด คือบอกแล้วพี่ไม่อยากเอาจริงเห็นปะคือถ้าพี่เอาจริงอ่ะมันก็ โดนอย่างนี้แหละ นะคนดูคิดว่าไงอ่ะ คนดูชอบไหมแบบว่าพี่มาเล่นหนึ่งสี่แบบนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์คอมเมนต์เยอะๆครับ อุ้ยดาวหนึ่งมาดิเราเล่นลีลาเกินไปปะวะมันเลยแบบ ออกเลยอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะไม่ดาว แดง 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 โอ้ย มันคมไปปะวะเอาดีคือแบบพี่ไม่ค่อยอยากจะเอาจริงสักเท่าไหร่แต่คือถ้าพี่เข้าไม้เข้ามืออ่ะมันก็ตามนั้นคนดูเห็นปะ สกอร์ที่สามมาดูกันนะครับว่าเราจะถอนกันได้ไหม อ๊บ อ๊บอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โดน ได้โมไม่กี่ตาดูดิ คือเราได้โมไม่กี่คือเราได้โมไม่กี่ตาเองอ่ะเราโดนแล้วอ่ะ ให้โมหน่อยก็ไม่ได้อ่ะ เสียใจว่ะ คลิปนี้จะแพ้จะชนะพี่ก็ลงเหมือนเดิมนะครับคนดู เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นวันแรก เราต้องเล่นแบบใจเย็นแดงมา แดง แดง มา คนดูคิดว่าพี่จะถอนได้ไหมเอา ไหนลองเมนคือถ้าเป้ามันดูดมันก็เล่นง่ายเว้ยคนดูไฮไลท์อ่ะ พี่บอกเลยแบบ แค่วางเป้าไว้ตรง ข้างๆตัวถ้าคือเป้ามันดูดปั๊บก็คือยิงแต่ส่วนมากเป้ามันชอบไม่ดูด ประเด็น มันมีตัวหลอยมันมีตัวหลอย ไหนกัน ใจเย็นเฮีย อย่าเพิ่งหลอยกันงั้นสิโอ้โห บักตัวรุดมันวิ่ง ไม่ดูตามาตาเรือเลยเนาะ มัน ดาวสอง หมด คือเอาเวอร์เลยอะไอซิกเอาเวอร์เลยตอนนี้อีกสกอร์เดียวเราก็จะเสมอนะคนดูถ้าเราชนะสกอร์นี้คือเราเสมอได้นะ โจไปวะ ปิดน้อง แดง เกือบตายดูมันเล่น ดูมันเล่นดีมันดักหน้าหลังเลย ออกไงอะทีเนี้ย โอ้โหดูมันเล่นดีดูมันยืนรอดี โอ้ คนดูคิดไงอ่ะคนดูคิดไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่ดูมันยืนรอดิโอ้เอาเอาไปสักป้ายไหมป้ายรถเมล์อ่ะ ถ้ามันวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดก็ไม่ว่าอะไรหรอกมันยืนรอตึงๆเลยออกไปแม่ง หน้าก็ระวัง หน้าก็ระแวงหลังก็ระแวง ทำได้ไงวะ วัดดีเซอร์หรอ โอ้โหโถ ก็หรอค่ะ เฮ้ยแต่เราก็ได้สิบหกหัวอยู่เพิ่งกลับมาเล่นแต่ได้สิบหกหัวอะ คนดูคิดว่าไง คิดว่าพี่ตึงอะเปล่า ไหนลองเม้นให้ชื่นใจ วินนี้อาจจะเป็นวินสุดท้ายของเรา แต่ไม่วะ ปีศาจมันได้เข้าสิงอีกรอบวะมา อุ้ยติดไอ้บอล แดง ฮะ มันยิงกูจากไหนอ่ะ อ้าวมันยิงจากไหนอ่ะยังไม่เห็นตัวเลย โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับคนดูไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายใครชอบก็อย่าลืมเม้นต์กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูอีกนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว